อันนั้นยัง
อันนี้เบอร์ 1เหรอคะที่เขาบอกว่าขายแพงๆนั่นเหรอ
เบอร์หนึ่ง
อันนั้นประมาณเบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์ 2เหรอ
เบอร์หนึ่งแล้วนี่
เบอร์หนึ่งมันยังบ่แตก
โอ้จิ้มขึ้นมา
นี่
นั้นแต่มันน่าหู้ไหมนะ
แบบนี้เลยนะคะ สวยงามไหมทุกคนสวยงามไหม นี่อันนี้เอาไปต้มกินอร่อยกว่าใช่ไหมคะเอาไปต้มเอาไปนึ่งใช่ไหมอันนั้นเอาไปย่างกินอร่อยกว่าใช่ไหมคะ
ต้มกินอร่อยอยู่ อันนี้มาย่างกินอร่อยกว่า
ร้อน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะวันนี้ส้มมาหาเห็ดค่ะ มาป่าเห็ดเนาะขับรถมากับพี่ไหนกับพี่ไลวันนี้ทีมไม่ได้มาด้วยนะคะทีมต้องอยู่เฝ้าบ้านเพราะว่าจะมีคนมาฉีดยาป้องกันแมลงสาบที่บ้านก็เลยอยู่ที่บ้านเนาะ ส้มกับพี่ไหนกับพี่ไลมาหาเห็ดด้วยกันค่ะ
หาได้ดอกนึงละ
เดินเข้ามาประมาณ 2-3 นาทีพี่ไลก็เจอเห็ดมัตสึทากิดอกแรกแล้วครั้งแรกที่ส้มเห็นนะคะนี่เลย ว้าว โอ้ยดูอุปกรณ์
นะ
อุ้ยดูขาของมัน
ยาวไป
นี่นี่นี่
อันนี้น้ำอันนี้
โอ้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
น้ำเบอร์หนึ่ง อันนั้นยัง
อันนี้เบอร์ 1เหรอคะที่เขาบอกว่าขายแพงๆนั่นเหรอ
เบอร์หนึ่ง
อันนั้นประมาณเบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์ 2เหรอ
เบอร์หนึ่งแล้วนี่
เบอร์หนึ่งมันยังบ่แตก
โอ
เนี่ยเบอร์หนึ่
้
งมันมี
แข็งมากขาแข็งดีมากเลยค่ะ
แข็งดีมาก
เก็บเอาเลย
แล้วสองนี่บ่อันนี้บอกเลย
อันนั้นคือ
อันนั้น coral mushroom
มีการเห็น coral mushroom หรือว่าเอ้าเห็ดแบบนี้ก็มี อ๋อเหมือนเห็ดปะการังหรือเปล่า เห็ดปะการังค่ะ
อันนั้นก็กินได้
อันนี้ก็กินได้อยู่ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าสันว่า
นี่เดี๋ยวกลับมาค่อยเอา
คือว่าเอา
อันนี้บ่มีไผเอา
เดี๋ยวก็ขึ้นมา
แต่ว่าเขากลับมาที่มันกดที่อยู่เนี่ย
เอา ดู อุปกรณ์ของพี่ไหนทำให้นะคะ
นี่ ต้ม
อุปกรณ์หาเห็ด
เฮ็ดอันนี้กินได้บ่
อันนี้กินได้บ่
เห็ดอันนี้ก็กินได้ค่ะ เห็ดค่ะอันเห็ดอัน เนี่ยกินได้เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวส้มจะเอา
มันว่าที่มันกิน
เห็ดเยอะเลยสอง หายากมากเลยค่ะกว่าจะเห็นดูสิมันอยู่ใต้พื้นน่ะ ใครจะไปเห็นเรา นี่มันอยู่ใต้พื้นจริงๆก็มีหน้ามันถึงแพงแล้วก็มันอยู่ข้างล่างจริงๆ
ปล่อยมันฮอดนี่แล้วมันบ่เห็น
นี่แล้วก็เฮ็ดย่อ
มันน้อยๆอยู่ใต้ดินผู้ใดเห็นก็อันนั้นเล่ามีแต่คนวิเศษละเห็นน่ะ
อยู่ใต้ดิน
ดูสิ
<laughs> นี่ตุย่อหู้ไหม
มัน เป็นงานของเราแตกแค่ยังอะพี่ไหนอะ
มันมีสองดอก
ดอกน้อยๆ
เดี๋ยวขอดมหน่อยสิคะมันหอมหอมแบบไหนโอ้ดีเด้เด้
นี่ นี่อีกดอกนึง นี่มีดอกนึง
กินคือเห็ดไข่เนาะ
มาลงมาเมจ้าไว้
นี่เอาฝานขามันเลยจะดูการฝานขา
เอาไปเลย
เอาไปโลดเอาไปก่อน
เอาไปเลย
เอาไปเอาไปเอาไป
ของข่อยมีแต่เห็ดเบื่อข่อยไม่รู้ว่าข่อยเก็บเห็ดอีหยังได้
เอาไปเลยส้ม
เดี๋ยวเอาถุงใส่
บอเอา
นี่ยังมีดอกนึงอยู่นี่
โอ้เก่งจังเลยค่ะพี่ไหนเจออีกแล้วเอ้า มีการ
มัน ถามมันออก
ข่อยเหยียบมุนอุ้ยปุ้ยแล้วนะ
ส้ม ส้ม
ค่ะ
นี่ถามมันออกมันออกเป็นแถวแบบนี้น่ะ
โอ
มันออกมาเป็นแถวเป็นแถวมาแบบนี้นะ
้ โอเคค่ะ
อันนี้เขาต้องขุดขุดขุดมัน
ว้าว พี่ไหนหาเจอแล้ว
นี่มีหลายดอกอยู่นี่นี่
โอ้
นี่
นี่ เห็นไหม
ดอกนี้หน่วยเบอร์หนึ่งทั้งนั้นเลยเนาะพี่ไหนเนาะ
เบอร์หนึ่ง
เออนี่เบอร์หนึ่ง
เบอร์แพงๆเลยเนาะ
อันนี้เบอร์หนึ่ง
มันสิมาแถวนี้โอ้โห
เอาข่อยเหยียบเบิด มันออกเป็นแถวว่าฉันเอาปาดเลยค่ะปาดขาเห็ดเลยค่ะ
มันออก ถามมันออกมาเป็นแถวเป็นแถวไปนะ
โอ้ ย เห็ดมัตสึทากิเพิ่นว่า
มาลองมาเยอะพี่จะโซ่ปุงแต่กระเสียบเนี่ย
โอ้ ย
แต่ว่านะ
โอ้ดอกนี้น้อยแน่ๆ
อันนี้น้อย
เออสวยมากเลยค่ะ เอาจิ้มขึ้นมา
นี่
นั้นแต่มันน่าหู้ไหมนะน่าไฟกัน
เอาเลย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 
เอาเลยเอาเลยอุ้ย
นี่
งามขนาด
นี่นี่
นี่ดูถุงของพี่ลาย
นอนนี่นะเอาเดินนะ
<laughs> นี่สวย
อันนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นเบอร์หนึ่ง
เออมาแป๊บเดียวได้ครึ่งชั่วโมงเขาได้หลายปะนี่ก็ดีแล้ว เบอร์หนึ่ง
อันนี้มันเป็นเบอร์หนึ่ง
นี่ อันนี้ถ่ายวิดีโออย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> บอกแล้วว่ามาถ่ายวิดีโอเนาะ นี่ดอกไงนี่ นี่อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้
เออนี่
เดี๋ยวว่าไม่ค่อยเหยียบเบิดแล้ววะ
นี่
มันออกมาจากใต้ดินเลยนี่
อือหือ
นี่มันยังมาขึ้นมาเชียว
เนี่ย พี่ไหนนะมักทำลายเห็ดของพี่ไลอ่ะ อืม กำลังอร่อยเลยเนาะแบบนี้เนาะ
อืม
ขามันก็ตันๆเนาะ
อืม
เป็นเห็ดอหย่าง
อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าเห็ดหรือเปล่า เฮ้ย ดูดิ เหมือนหน่อสาคูเลยอ่ะมันสาคูอหย่างวะ ห่วย เอาแล้วมาเก็บเห็ดหรือมาเก็บอะไรเนี่ย เอาวางไว้ตรงนี้ละย่านตาย
นี่เต็มแล้ว
มันต้องย่อไหวไปนะ
<laughs>
นั้นแต่มันนะ
ขุดขึ้นมาเลย
อันนี้
นี่ โอ้โห สวยๆเลยเนาะเราหากันตรงที่เดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้ามันออกเขาบอกก็จะออกใกล้ๆกันเป็นหมู่เลย
บอลที่มีมันมีนะถ้าบอลที่มันมีแต่ตะพีกะ
เห็ด
นี่
โอ
มาอีกอันห้นึงนี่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 
ได้อีกรอบนึงอะดิ โอ้
โอ้
สวย โอ้โห นี่ไง นี่ไง อันนึง
นี่ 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 นี่
เป็นหมู่เลย เบอร์ 1 ทั้งนั้นเลยค่ะ
แม่นแหละ
โอ้ พี่ไหนได้หลายพาวแล้วด้วยนี่ พี่ไหนได้สองพาวแล้ว <laughs> โอ้ย
เอาแต่วันนั้นนะ
โอ้
มันออกมาเป็นแถวเป็นแถว
ออกเป็นแถวเป็นแถว เอาหาไปอีก
โอ้ย ตาย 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 มันแตกหมด มันแตกหมด
โอ้ย สวยเลยค่ะ เบอร์ 1 เขาบอกว่าพาวละ 2,000 เลยนะเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่สิ 90 พาวละ 90 ดอลลาร์
หนึ่งพาวเลย 9 เหรียญ
9 เหรียญหรือ 9 เหรียญ มันเป็น 90 ติ
9 ดอล
โอ้ย นึกว่ามัน 90
บ่
โอ้ย
9 ดอล
ได้ 9 ดอล หนึ่งพาวได้ 300 บาท ถ้างั้นอะ เดี๋ยวนี้น่ะ เห็ดน้อยๆ นะ เห็นบ่
อันนี้มัน นี่ มันกำลังสิออก
นี่อยู่นี่ เอา ตัวที่ไหนแล้ว
นี่มีแต่ตัวน้อย
น้อยกว่า
ตัวน้อยบ่แซ่บดอก มันแข็ง
น้อยนี่มันล้างยาก
โห
นี่มาเจอแล้ว
ได้แล้ว เดี๋ยวนะคะ ได้แล้วดอกหนึ่งตรงนี้ โอเค เดี๋ยวหาอีกก่อน โอ้ ดอกใหญ่มาก <laughs> ดอกใหญ่มากค่ะทุกคน โอ้โห ดีนะเนี่ย ว้าว ตรงนี้เป็นหมู่ๆ เลย โอ้ <laughs> รอยส้มเหยียบมันตอนที่รอยส้มเดินลงมานะคะ โอ้ ดู ดู ดูสิคะ เยอะมากๆ เลยทุกคน โอ้โห ตรงนี้ก็มีอีก หาอีก หาอีก มันอยู่กันเป็นหมู่ๆ แบบนี้เลยนะคะ อื้อหือ สวยงามไหมทุกคน สวยงามไหม โอ้ สวยงาม สวยงาม ดอกใหญ่มากๆ โอ้โห เอาขามันออกแบบนี้ไหม ตอนที่เขาซื้อเขาเอายังไง
ไม่เอาก็ได้
โอ้ บ่ต้องตัด
บ่ต้องตัดติ
ไม่ต้องตัดก็ได้
นี่ นี่ค่ะ ไว้ตรงนี้ก่อน เขาจะเอามีดดิน เอามีดดินก็เอามีดดิน โอ้โห ดู
มาเด้อมาเทออกมาเบิ่งเด้อมาเก็บหมดนี่
โอ้โห มีแต่ดอกใหญ่ๆ
มัน แต่ที่ไหนเก็บได้เนาะ
อันนี้ไม่เห็นมัตสึทากิเหรอคะ
มาสุซากิหมด
โอ้โหทำไมมันหัวใหญ่ขนาดนี้
อันนี้ก็มาสุซากิ
เอาคุณหนูเคยเห็นเห็ดแบบนี้เยอะมากแต่หนูไม่เก็บเอาอ่ะ
อันนี้ก็กินได้อันนี้มันขมนะ
นี่มันขมเนาะอือหือ
มันได้แต่ดอกเดียวเนาะอันนี้
หนูเอาไม่หนูเอาทิ้ง
เอ้ยยังไม่อยู่ในถุง
ยังมีอยู่ในถุง
ยังมีอยู่ในนี่ด้วย
อันนี้ก็เป็นเห็ดเหมือนกันนะคะ ดู นี่ก็
No
ยังเลย
เป็นเห็ดแต่เป็นเห็ดผึ้ง
that's it.
มา
เนาะ
เอา
Yeah, that's it. No more.
เอาก็เผยว่า
Yeah,
หมดแล้วบ่มีแล้ว
นี่นะคะ แล้วนี่ก็จะมีเห็ดอีก อันนี้เห็ดที่ส้มเก็บมานะคะ อันนั้นก็จะเป็นเห็ดของพี่ไหนเก็บมา
เออนั่น
เยอะแยะเลยทุกคน
บ่มีละบ่มีละ
ดูเห็ด มีทั้งเห็ดผึ้ง เห็ด หลายอย่างเลยนะคะ นี่ เยอะแยะเลย เดี๋ยวส้มจะเอาไปย่าง
อันนี้ก็มี
อันนี้
กิน
อันนี้
<laughs> เห็ดเยอะเลยค่ะ
ผสมกันเฮ็ดอะไรก็ไม่รู้
เห็ดอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เอามาบ้าน
ไม่ใช่เห็ดอะไรไม่รู้ มันกินได้อยู่นะคะ เราเอามาก็คือมันกินได้เนาะ นี่ เห็ดนาแลนะคะ นาแล เห็ดผึ้ง เห็ดขาสั้นนี่ เห็ดขาสั้น เก็บมาเยอะเลย
นะมันย่าง
ตัว
อันใหญ่นะมันย่าง
ตัวเล็กๆเนี่ยมันแข็ง
ตัวเล็กๆมันไม่แข็งมันแข็ง
มัน ทำมากินมันแข็งนิดนึงตัวดอกมันออกมาแบบนี้มัน บ่แข็งนะ
หมายถึงว่า
ย่าง
อร่อยกว่าอันนี้มันอร่อยกว่าแต่ว่า
อ๋อค่ะ อันนี้เอาไปต้มกินอร่อยกว่าใช่ไหมคะ
อืมต้ม
เอาไปต้มเอาไปนึ่งใช่ไหม
ต้มกินอร่อยอยู่
อันนั้นเอาไปย่างกินอร่อยกว่าใช่ไหมคะ
อันนี้มาย่างกินอร่อยกว่า
อือหือ
แต่ว่าเวลาเขามาไปขายนะอันนี้มันได้ราคาสูงกว่า
อ๋อ
อันนี้ราคาต่ำกว่า
เห็ดอ่อนได้ราคาสูงกว่า
ใช่
ค่ะ เวลาเขาเอาไปขายเนาะ
ถ้าว่าเขาบ่ฉีดแบบนี้มันล้างบ่ออกเลย
อ๋อ ว้าว
นี่ตีนมันก็ล้างแบบนี้
ใช่ค่ะ ว้าว ดีจังเลย
มันบ่แตกหรอก
ที่ไหนบอกว่าเอาน้ำฉีดมันนะคะ
น้ำฉีดบ่อยๆ
แล้วมันจะ
มันขี้ฝุ่นมันมีอะไรเปื้อนมันก็ออกหมดแล้วนี่
ออกหมดเลย
แบบนี้แหละ
เอาล่างอีกดู โอ้โห หน้าขาวแล้ว
นี่มันล้างออกหมดแล้ว
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเห็ดทั้งหมดที่เรา
นี่
มันเวลาไม่ไปนี่
หามานะคะ นี่เห็ดมัตสึทาเกะ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นี่นะคะ เห็ดที่เราหามา
ถ้าเดินมาขาย
พัก
ได้เยอะเลยค่ะทุกคน ได้เยอะเลยเห็นไหม เยอะๆทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวส้มมาส่งพี่ไหนแล้วก็พี่ลายที่บ้านเนาะเดี๋ยวส้มจะกลับบ้านไปหาทีมแล้วเราจะไปย่างเห็ดกินกันค่ะ
ผมมาปลูก หมักซีดาอยู่นี่ผม
เมื่อส้มกลับมาถึงบ้านทิมก็ช่วยส้มทำความสะอาดขาเห็ดค่ะ เพราะว่าส้มบอกเขาว่าเหนื่อยมากๆเลยวันนี้ วันนี้ส้มก็เก็บเห็ดมาหลายชนิดเลยค่ะ มีเห็ดผึ้งเห็ดน้ำมาก เห็ดขาสั้น ทั้งหมดนี้กินได้นะคะ ส้มกินมาหลายปีแล้วเนาะ เอาไปต้มแล้วก็ใส่ช่องแช่แข็งไว้กินทั้งปีเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นเห็ดมัตสึทาเกะที่พี่ไหนให้ส้มมานะคะ เพราะว่าดอกบานขายไม่ค่อยได้ราคาเท่าดอกตูมเนาะ แต่พี่เขาบอกว่าดอกบานอร่อยกว่าดอกตูมเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมกว่าเนาะทำความสะอาดเห็ดเสร็จแล้วส้มและทิมก็พากันลองเอามาทอดกินนะคะ ไม่ได้เอาไปย่างนอกบ้านเพราะฝนตกก็เลยลองทอดกินนิดหน่อย และนี่จะเป็นการลองกินเห็ดมัตสึทาเกะครั้งแรกของส้มและทิมค่ะ
สวัสดีครับ
ส้มหัวฟูจริงๆค่ะวันนี้เนาะเพราะว่าตากหมอก หัวตากหมอกทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้หิวข้าวมากๆเลย หิวข้าวมาก อาหารของเราวันนี้ก็จะเป็น อาหารเก่าตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แกงป่า แกงป่าไม่มีน้ำแกงป่าแล้วก็ไก่ย่างนะคะ อาหารตั้งแต่เมื่อวานนี้ <laughs> ก็เอามาอุ่นกินนะคะ กินไม่หมดเนาะแล้วก็จะมีเห็ดวันนี้ส้มไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะคะว่า เพราะว่าเหนื่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวส้มจะชิมเห็ดมัตสึทาเกะ ครั้งแรกให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ร้อน มันร้อนนะคะ จากที่ส้มลองเห็ดมัตสึทาเกะครั้งแรกก็อร่อยมากๆค่ะ เขาจะมีรสชาติหวานแล้วก็มีกลิ่นหอม วันนี้ส้มเอามาทอดแล้วก็วันถัดๆไปส้มก็ได้เอาไปทำการย่างใส่เนยนะคะ ใส่พริกไทยบ้าง แล้วก็สิ่งที่ส้มโปรดปรานมากที่สุดก็คือเอาไปย่างกินกับเกลือแล้วก็น้ำปลา แล้วก็เอาข้าวเหนียวจิ้มค่ะ อร่อยมากฟินเวอร์เลย Is it good?
Tastes like a mushroom.
Take my mushroom. โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ส้มกับทิมไปกินข้าวก่อนนะคะ หิวมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ